ครับ ยังอุยหุยขาวนวลงามงามครับลูกโดดแดงใจวายสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมว่าสิมา หมก หน่อไม้ใส่หมูแซ่บๆครับพี่น้องครับสู่พี่น้องกินหมดครับ ก็ดูนะพี่น้องเนาะผมก็มา ข้างกระทะละพี่น้องครับ มา ต้มหน่อไม้ให้สุกๆครับ ว่าสิต้มหลายๆล่ะครับ เฮ็ดหลายๆครับ หลายๆหมกครับสู่พี่น้องกินนำกันครับเบิ่งครับหน่อไม้ครับงามๆผมจะต้มให้มันจนว่าน้ำเดือดแล้วพี่น้อง ผมก็ว่าสิใส่น้ำตาลพี่น้องให้มัน รสชาติออกหวานๆนิดนึงพี่น้อง นี่ละสูตรบ้านเฮาพี่น้องครับใส่น้ำตาลจักหน้อยพี่น้องครับจัก ช้อนหนึ่งพี่น้องแซ่บๆครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บๆสู่พี่น้องกินนำกันครับ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็คนเขาจักหน่อยครับรอให้น้ำเดือดก่อนพี่น้อง น้องครับ น้ำกำลังเดือดอุ้ยพี่น้องครับ เหลียงอุ้ยหุยแต่แซ่บหลายพี่น้องครับหน่อไม้ภูเขาบ้านเฮาครับแป๊บนึงพี่น้องครับรอให้มันสุกก่อนครับอุ้ยพี่น้องครับ น้ำเดือดปูบับปูบับดีดีครับพี่น้องครับแต่แซ่บแต่แซ่บครับ
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเจ้าใส่หม้อนี่เจ้าก็สิอาบน้ำ
ตำข้าวคั่วแหลกๆพี่น้องครับแล้วก็มาผสมน้ำใส่ถ้วยครับ จากนั้นผมก็มา เคี่ยนหน่อไม้ล่ะครับใส่มีดเนาะเคี่ยนให้เป็นเส้นงามๆพี่น้องครับเบิ่งนะครับ อุ้ยพี่น้องครับเหลียงอุ้ยหุยแต่แซ่บหลายครับหวานๆจ้ะล่ะหน่อไม้บ้านเฮาพี่น้องครับเฮาก็มาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนงามๆครับพอคำนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือกันล่ะครับพี่น้อง หมูสามชั้นเฮาครับเฮาก็มาหั่นชิ้นงามๆครับตัดเป็นท่อนเป็นท่อนพอคำนะพี่น้องแต่แซ่บหลายครับมามามาเด้อพี่น้องครับถ้าสุกแล้วก็มากินนำกันครับกินกับบ่าวกำธรแซ่บๆครับมื้อนี้ครับ จากนั้นนะพี่น้องเนาะผมก็มาหั่นนี่แหละพี่น้องครับหั่นตะไคร้แล้วก็เอามาใส่อันซ้ำนำกันเลยพี่น้องครับเบิ่งนะครับอุ้ยพี่น้องครับหั่นตะไคร้แล้วก็มาหั่นใบหูละให้งามๆพี่น้องครับให้มันมุนๆจักหน่อยพี่น้องครับเบิ่งนะครับแต่แซ่บหลายครับจากนั้นเราก็มา ตำ กระชายล่ะครับดังปุ๊กปักปุ๊กปักบู๊ยพี่น้องซ้ำเสียงตำอยู่ไร่อยู่นาบ้านเฮาล่ะครับแต่แซ่บหลายครับกระชายครับใส่หอมๆจักหน่อยพี่น้องครับถ้าใส่หลายบ่ดีนะพี่น้องครับมันสิส้มครับแล้วเราก็มาตำบักพริกแดงจ่ายวายบู๊ยเสียงตำครับตำปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักแต่แซ่บหลายครับแดงๆจ่ายวายนี่แหละครับตักใส่ชามแล้วพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่
ใส่ผงชูรสลงไป ใส่นัว นัว ใส่หลายแซ่บหลาย หลายมันได้
ใส่รสดี บู๊ยแต่แซ่บคักให้พี่น้อง
ใส่หลายมันมาเป็นหลาย
พริกแดงจ่ายวาย ใส่ปลาแดก บุ้ยครับ ปลาแดกก็นัวๆ จักหน่อยพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ ใส่สีสมควรจักหน่อยพี่น้องครับ มันจั่งหอมพี่น้อง พอปลาแดกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่อันน้ำยานางพี่น้อง เบิ่งนะครับ เขียวองตง แล้วก็มาคนโคเลโคเลใส่กันล่ะครับ เบิ่งนะ แต่แซ่บหลายพี่น้องครับ มา มา มาเด้อพี่น้องครับ มากินนำกันครับมื้อนี้ครับ จากนั้นเราก็มาใส่ข้าวเบียร์ที่เราตำไว้แล้วพี่น้องครับ ข้าวเบียร์ บุ้ย พี่น้องครับ ให้มันน้ำสีเหนียวๆ จักหน่อยครับ เวลาเราหมกใส่หม้อแล้วพี่น้องครับ มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ มันสีน้ำเป็นสีเหนียวๆ จักหน่อยครับ จ้ำกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวใหม่บ้านเฮาพี่น้องครับ เฮาเอาข้าวขึ้นเล้าใหม่ๆ เฮามากินกับหน่อไม้นี่ล่ะครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แต่แซ่บหลายครับ มาใส่ผักอีตู่นาบ้านเฮาพี่น้องเบิ่งนะครับ ผักอีตู่เขียวองตง เฮาก็มาคนให้มันเข้ากันดีๆ พี่น้องครับ แต่แซ่บหลายครับ จากนั้นเฮาก็มาสิห่อแล้วพี่น้องครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับว่าสิได้จักหมกครับ ในปริมาณในส่ำนี้ล่ะครับ ที่ผมเฮ็ดนี่นะพี่น้อง มาเบิ่งครับว่าสิได้จักหมกครับ เบิ่งนะครับ ห่อหมกเฮาก็ห่องามๆ พี่น้องครับ มันจั่งสิแซ่บพี่น้องครับ นี่นะครับ ได้หมกหนึ่งแล้วพี่น้องครับ หมกที่สองกำลังสิห่อ พี่น้องก็ลุ้นนำกันครับว่าสิได้จักหมกครับ ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องตาแซ่บนำกันครับ คันมันสุกแล้วพี่น้องก็มาเอาไปกินได้พี่น้องครับ กินแซ่บๆ นำกันครับ ผมก็เฮ็ดหลายๆ หมกให้พี่น้อง แบ่งให้พี่น้องกินนำกัน จ้ำกินนำกัน หรือว่าคุยคำใหญ่ๆ กินนำกันล่ะครับ คันมันบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่หลายเฮาก็แบ่งกันผู้ละหมกผู้ละหมก บู๊ พี่น้องครับ ได้สามหมกแล้วครับพี่น้อง
ไม่สวยหรอกค่ะ
เบิ่งนะครับ แต่แซ่บคักไห้ อุ้ย เฮาก็ใส่ซึ่งเฮาไว้แล้วครับพี่น้องครับ เฮ็ดซึ่งเฮาก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ ซึ่งเฮาครับ เฮาก็ใส่ได้เจ็ดหมกพี่น้องครับ แต่ผมนับได้เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดหมก บุ้ย พี่น้องครับ เจ็ดหมกก็หมกใหญ่ๆ ล่ะพี่น้อง หมกใหญ่ๆ พี่น้องก็กินแซ่บๆ นำกันล่ะครับ เบิ่งนะครับ แต่แซ่บหลายครับพี่น้องครับ พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ พี่น้องกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อ คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับพี่น้องครับ
ผมว่ามันสุกแล้วล่ะครับ มาเบิ่งครับ สุกเป็นห่อนี่เนาะ เบิ่งครับ อุ้ย พี่น้องครับ แต่แซ่บ แต่แซ่บพี่น้องเบิ่ง
ครับ หัดดีดีพี่น้องครับ เบิ่ง อายออกห่วยๆ ดีดีครับ เบิ่งครับ น้ำมันน้ำนัวครับ อุ้ย พี่น้องครับ แต่แซ่บ แต่แซ่บ มา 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 มาเด้อพี่น้องครับ มากินนำกันครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับ โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งเลยครับ ป๊าด โอ้ย ไปนี่ก่อนพี่น้อง ไปนี่ก่อน สามหมกเลยพี่น้องครับ สามหมกเลยครับ กินแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับมื้อนี้ครับ นี่พี่น้องครับ ครับ ตัว งามหลายครับ ยังอุยหุยขาวนวลงามงามครับ ลูกโดดแดงใจวายดีดีพี่น้อง มาครับ มาเลยครับ บัดนี้